วันบล็อก แต่ไม่ใช่วันบล็อกธรรมดา
วันนี้ครับเราจะเล่น One Block ผีนะครับนี่ก็คือเพื่อนของผมนะครับ แต่ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ครับ ก็ลืมเปิดเสียงครับ
ครับเสียงหายครับขอคลิปก่อนหน้านี้
มันมาอีกแล้วมันมาดิ
โอ้แต่กูจะตกเนี่ย
มาดิเนาะเออ
ใจไม่หัวตำกล่องไว้ไว้ใกล้นี้วะ
คุยกันหลังเลยนี่ครับเรามาแรกแรกครับเราก็เออเราทำเสร็จแล้วครับนี่เราเวลที่สองครับ จะมีพวกนี้ครับ
โอ้วัวตกใจแม่เกือบฆ่า
เออเหตุต่างๆ ก็มีผีครับแต่เราไม่เจอผีสิครับเจอแต่พวกผีเน่าๆ
เออวันเพิ่งวันแรกเองจะเจอได้ไงแล้ว
ว้าว
ได้ที่ธนูมาอ่าอ่ายี่สิบเก้า
โอ้ยกูเตะ
เอ้ยตัวตีตัวตีแม่ยัดเกือบตีแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยมีอะไรวะ
อ๋อ อู้อู้เออมึงเอาไปจ้ะอุ้ยลาวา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 
เวลาว่าวะจิกิตจะชิเกน
ปามินโอ้ยมา
โอ้โล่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 โอ้ตอนนี้ของกูได้โล่รัวๆเลย
แล้วก็ นี่กูทำถูกใช่ไหมวะเจอเจอ
ไอ้โต้ได้โล่แล้วที่กูไม่ต้องคราฟอะไรเลย
เอ๊ะได้ความหินเลยโว้ยซึ่งมันถึงมันจะกากากก็เถอะมันเล่นมาก็ยังไม่เจอผีเลยเออแล้วก็เราไม่ใช่เล่นแบบจาว่าจาว่าอาจจะน่ากลัวกว่านี้เลยไม่มีงบโอ้ยชิบหายกูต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 าย
เปลี่ยนอยู่มาแล้วสิบก้อน
โอ้ได้หมดแล้ววะ
อ๋อเปลี่ยนไปได้เหรอเร็วจังวะรอบนี้
มีไม้ไหมน้อง
ตัวนี้มันมากินอาหารแป๊บอยู่มาแล้วโอ้ย
รอบนี้เป็นอะไร
ไม่รู้
เออ
ชื่อเหรอแต่กูไม่เร็วขนาดนั้นหรอกมั้ง เปลี่ยนไปโอมก็ได้
ลอง อะไรวะเนี่ย ดีฟเคฟ โอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้ถ้ำมันนั้นถ้ำเออใช่ใช่โอ้ย
ทำไมกูตกน้ำวะ
มึงขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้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  มี spider sense อยู่เมื่อกี้
เอาเลยมึงขึ้น เลยมึงขึ้นมาทาง
ขึ้นทางน้ำขึ้น น้ำมีกูว่าเหี้ยเดินไปไปทางน้ำทันไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบเตะได้ไหมกูเกือบเตะได้กู
โอ้ยมึงต้องระวังอย่ากดตรงกลางเลยเออ เฮ้ยได้แล้วน้ำ infinity จะเสร็จ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้จู
ไอ้สัตว์ ไม่ได้ตกลาวาบางส่วนด้วย
นะ infinity นะครับ ชืบ ชืบ อืม เราได้นา infinity แล้วโว้ย
สวย
ผมตามมานี่ปลอดภัยดีกว่า อ๋อ
กูตั้งบล็อกใต้นี้ไงดีวะ กูจะตั้งบล็อกใต้นี้
มีฉลาดไหมสิน้อง
มันมีถังน้ำอ่ะ แล้วกูมีอยู่นี่วะพวก เออโอเค
มืดจังวะ เออโอ้ยฝนตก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 
รู้สึกรู้สึก shader ดีมอนไหนมาแม่ง มืดชิบหาย
นี่แค่ shader น้องมันเป็นแค่หมอกเฉย
มือกูตีเร็วอยู่
ๆไอ้มึงอย่าตีมึงรีบออกมาดีกว่า
เพชรเพชรเพชร
ว้าว
ที่ตรงไหนโอเคดูแล้ว ให้มันอยู่ในบ่อน้ำ infinity ไหม
เออ
ว่าว่ามันไม่อยู่ตรงบ่อน้ำ infinity แล้ว จับไปได้อีกตัว
โอ้ยเปลี่ยนเอ็กซ์เปลี่ยนสีได้โอ้ย
โอ้ยโอ้ยกูเกือบกูเกือบตายแล้ว เฮ้ยเอ้ย
เออเอาเอ็กซ์ โอ้ยชิปูเฮ้ยโอ้ยมันไม่ระเบิดหรอ มันก็ได้ของ
โอ้ยเสียงดังก่อนว่า
โอ้ เราไหวเร็ว เฮ้ยอะไรวะมี ทำไมมาเร็วจังวะ
อ้าวหายไหน ตัวเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
ไปไหนแล้วเมื่อกี้เสียงเอฟเฟกต์มาอ้าว เออหายอีกแล้ว แล้วคุณเร็วจะมันบั๊กหรือเปล่า
ข้างบนน้อง อยู่ข้างบน
อ๋อ
ขุดขุดแล้วก็ขุดขุดขุดซ้ายขุดขุด ขวาขุดขุดขุด โอ้ยเพชร
โอ้ย
อ้าว
ใครได้เอาตัวใครวะ
เพชรโอ้ย โอ้ยจะจะโตตาย
นี่วะ อ๋อ เอโซลาโต้เออ หนังสารน้องว่ะ
เออไปแล้ว
พูดปุ๊บเปลี่ยนปั๊บไอ้เหี้ย
กูจะกลายเป็น
เพราะว่าช่องเราโกงครับ
เออ เป็นอะไรครับสโนวี่
เป็นไร
เป็นบล็อกสโนเปล่า โอ้ย เป็นอะไรที่โคตรเร็วเลย
น้ำอีกแล้ว
เฮ้ยมามา
อ่ะฆ่าไปแล้ว อ๋อน้ำมันติดอยู่ตรงสเลบนี่กูว่าอยู่มัน
มา เฮ้ย
มีมีกระดูไหมวะสเกลตันมาฆ่าบอยอยู่เนี่ย
มีอยู่สามอัน เอ้ยสี่อัน ห้าอันหกอัน มีอยู่หกอัน เอ้ากูเอาคะแนนได้เลย มา มากูจะกระตุก สวยไหม
พร้อมกับ
น้องบาท
มีของเหี้ยอะไรมาดูหน่อยดิ ว้าวว้าว ของของโคตรเหี้ยเลยเนี่ย เฮ้ยได้เหรอ เราว่าเราปั๊มกูว่าเราปั๊มเอมอรัลได้ใจตัวนี้ เงียบ มองทางถังน้ำมาเลยเหรอวะ
สวยจังเลยครับ
แม่งรู้ว่าเอาแค่น้ำ
ดูแสงที่สะท้อนผ่านหินนั่นสิครับ และเงาของผม
มันช่างสวยงามเหลือเกิน กูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยแต่ว่า
ในโลก โอ้ยผี
ว้าย
กูกำลังพูดโลกแห่งผีผีไอ้เหี้ยกูกำลังพูดโลกแห่งผีผีมึงมาเลยไอ้เหี้ย
กูหนีก่อน
โอ้โอ้ มันก็ดีเหี้ย
มันมันอยู่ อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
กูไม่รู้ อ้าว
อ้าวไหนวะ
พระอาทิตย์อันสดใส
ไม่เห็นผีตัวไปเป็นหรอนะ
โอ้นั่นนี่มันมาแล้ว
ว้ายจะไปยัด ตีมันก่อนแล้ว เฮ้ย
วิ่งจริง เออ
มันตกโลกแล้ว
กูเกือบเตะ
รู้จักหรือเปล่าว่าไปมาแล้วอ่ะ
กูเกือบเตะไอ้เหี้ย
เนี่ยแล้ว
โอ้ย
น้องน่ากับ พี่มาช่วยน้องได้ทันอ่ะ
เลือดมันก็มีเยอะเลยกูมาตรงนี้แล้วผีมาจี โอ
อืม้
ย
ผีมันต้องมันต้องแต่แต่จะเล่นมึงวะไม่สนใจกูเลย
ไอ้กูก็ตกโลก
แล้วแม่กินเยอะจังวะเอ้า
อุ้ยผีผีผี
โอ้ยแม่ง อีเคเป็นโทรกัดจังหวะ
มันต้องเล่นกับมันเลยจุนอุ้ย อันนี้อ่ะ
โอเคนั่นน่าจะมาข้อแกมือเดี๋ยวกูหามันวะ แหมกูเอานักเลยแต่มาบอกข้อ
จุน กูเป็นเพื่อนมึงได้จุน
เออ
ของตกโลกหมดเลย